ครับผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับจะมาแนะนำนาฬิกา Casio G-Shock รุ่น GAB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่มีความสวยงามมากที่สุดแล้วก็น่าเก็บสะสมมากที่สุดนะครับกับนาฬิการุ่นนี้เอามาดูที่แท็กกันนาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อหลักรุ่นคือ GAB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง CBRS ขีดหก เอ ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องนะครับคือ ห้าหกเก้าศูนย์ นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้โมเดล GAB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งโมเดลนี้มันเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดของนาฬิกา G-Shock เลยนะครับโมเดลนี้มันมีจุดเด่นคือโครงสร้างแบบใหม่แล้วก็ในส่วนของกรอบและสายแบบใหม่ทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับส่วน CBRS ตรงนี้นะครับย่อมาจากคำว่า Cyber Color Series นั่นเองนะครับการออกแบบของนาฬิการุ่นนี้จะเน้นความไซไฟความไฮเทคของโลกอนาคตนั่นเองเขาจับมาใส่ในนาฬิการุ่นนี้แล้วก็ต่อมาครับคำว่าขีดหกขีดหกคือสีม่วงนั่นเองนะครับส่วน ดี อาร์ ตรงนี้คือประเทศที่ขายแล้วก็ห้าหกเก้าศูนย์นี่คือเลขคู่มือเครื่องหรือเลขโมดูลเครื่องนั่นเองเอาล่ะเพื่อนๆมาชมความสวยงามกันเป็นอย่างแรกเลยอย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้มันสวยงามมากๆจุดที่ผมชอบนะผมจะชอบกรอบและสายของนาฬิการุ่นนี้กรอบและสายของนาฬิการุ่นนี้นะครับจะมีการใช้เรซินที่มีลักษณะที่เป็นโปร่งแสงหรือโปร่งใสแบบนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้เราสามารถดูทะลุไปสู่ตัวเครื่องด้านในได้แล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆดูที่สายนะสายก็จะมีความแวววาวพอเป็นแบบสายแบบนี้แบบโปร่งแสงแบบนี้นะครับ มันจะมีความแวววาวสวยงามมากซึ่งเพื่อนๆนึกภาพนะถ้ามันอยู่บนข้อมือมันจะดูโดดเด่นแตกต่างไม่เหมือนใครเลยนะครับและนอกจากนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบผมชอบการเล่นตัวอักษรของนาฬิการุ่นนี้ด้านบนส่วนนี้นะครับมันจะเป็นแบบสีม่วงหรือสีชมพูอ่อนแบบนี้นะครับและในจุดสำคัญสำคัญต่างๆก็จะเป็นสีม่วงหรือสีชมพูอ่อนทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆดูตรงนี้นะในส่วนของตัวเลขอ้าวพอดีเข็มมันบังตัวเลขขออนุญาตเลื่อนตัวเลขนิดนึงนะกดปุ่มไฟค้างไว้ปุ่มซ้ายล่าง เข็มมันก็จะสามารถที่จะหลบเข็มให้เราสามารถดูในส่วนของหน้าจอดิจิตอลได้นี่นี่คือความพิเศษของนาฬิการุ่นนี้เช่นกันเห็นไหม ตัวอักษรด้านในตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบสีออกม่วงๆชมพูชมพูเลย มันจะมีความแตกต่างที่เป็นพิเศษมากกว่านาฬิกา G-Shock รุ่นทั่วไปอ่ะพูดถึงส่วนนี้แล้วขอพูดถึงส่วนนี้ตรงนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการบอกฟังก์ชันต่างๆของนาฬิกาการออกแบบอะไรต่างๆนี่นะครับก็จะเป็นการออกแบบที่มีความทันสมัยแล้วก็สวยงามมากๆนะครับรวมถึงในส่วนของปลายเข็มนาฬิกาด้วยเพื่อนๆดูตรงนี้ให้ดูปลายเข็มเห็นไหมปลายเข็มเนี่ยมันจะเป็นปลายเข็มที่มีลักษณะที่เป็นสีชมพูเข้มผมว่ามันสวยนะมันสวยงามมากอะนะครับมันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายขออนุญาตกดได้ดูนะ เห็นไหมครับมันเพื่อนๆดูตอนที่เข็มมันวิ่งไปเราจะดูได้เลยว่า กี่โมงแล้วนะครับชั่วโมงตอนนี้ชั่วโมงที่เท่าไหร่นาทีที่เท่าไหร่เราสามารถดูได้ง่ายมากๆนี่คือจุดเด่นในการออกแบบในการออกแบบเนี่ยมีความสวยงามมากๆนะครับผมชอบมากเลยต่อมาคราวนี้ผมขอให้ดูด้านข้างนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้ที่พูดถึงในส่วนของกรอบและสายแล้วก็ในส่วนของตัวคาร์บอน core guard คือนาฬิการุ่น GAB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเนี่ยมันจะมีความพิเศษคือถ้าเราส่องไปในตัวเครื่องของนาฬิกาหรือภายใน body ของนาฬิกานะครับจะพบว่านาฬิการุ่นนี้จะมีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ห่อหุ้มตัวเครื่องด้านในเอาไว้นะครับจะทำให้นาฬิการุ่นนี้สามารถป้องกันต่อการตกหรือการแตกได้แล้วก็สามารถป้องกันในส่วนของอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับและพอมีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์หรือ carbon core guard structure แบบนี้มันจะทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับมีความเบาขึ้นแล้วก็บางขึ้นนั่นเองเพื่อนๆมาดูความบางนะนาฬิการุ่นนี้นะครับมีความบางเพียงแค่ สิบสามจุดแปด มิลเท่านั้นซึ่งถือว่าบางมากๆนะครับและน้ำหนักเนี่ยนาฬิการุ่นนี้นะครับมาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเองมันทั้งเบาแล้วก็บางนะครับพูดถึงเอ่อความลึกของกรอบแล้วก็น้ำหนักไปแล้วขอพูดในส่วนของความกว้างบ้างดีกว่าความกว้างของนาฬิการุ่นนี้นะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก มิลถามว่าเหมาะกับใครจะเหมาะกับคนที่แขนขนาดกลางจนถึงคนที่แขนขนาดใหญ่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมใส่ดูเลยดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะเอาละขออนุญาตใส่ดูครับ ผมเองก็มีนาฬิการุ่น GA-B ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อยู่ในคอลเลกชันเช่นกันแล้วจากประสบการณ์ในการใช้งานของผมนะครับพบว่านาฬิกาโมเดลนี้ยังไม่พบปัญหาเรื่องของฝ้าหรือเรื่องของปัญหาอะไรใดๆเลยเพื่อนๆดูความสวยงามนี่ครับ ข้อมือของผมนะครับจะเป็นข้อมือขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่ แล้วเพื่อนๆดูความเป็นสีม่วงของเขาผมว่าสวยมาก นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆดูกรอบนะที่มันมีความแวววาวสะท้อนแสง นี่คือตอนที่ผมถ่ายในสตูดิโอนะถ้าเกิดแบบ ไปถ่ายกลางแดดจ้าผมว่ายิ่งสวยกว่านี้อีกนะครับอ่ะให้ดูด้านล่างสายจะเป็นแบบนี้อ่ะเพื่อนๆดูเห็นไหมมันมีความแวววาวสวยงามมาก นะครับด้านบน เป็นไงชอบเลยไหมผมว่าสวยนะมาดูไฮเทคดี นี่ครับ อ่านะครับโอเคขออนุญาตถอดดีกว่านี่ ตัวของที่รัดสายก็จะมีการออกแบบใหม่ให้ดูไฮเทคมากขึ้นนะครับเอาละมาดูกัน นี่คือเวลาที่ใส่ให้ดูนะครับคราวนี้ดูฝาหลังกันบ้างดีกว่าเผื่อใครอยากดูฝาหลังฝาหลังจะเป็นแบบนี้ครับอ่าเห็นไหมมันจะเขียนเลยว่า Carbon Core Guard นี่ครับนี่คือระบบของนาฬิการุ่นนี้และนาฬิการุ่นนี้นะครับยังมีจุดเด่นอีกข้อหนึ่งคือนาฬิการุ่นนี้นอกจากการกันกระแทกแล้วนะยังสามารถกันน้ำได้มากถึงสองร้อยเมตรด้วยกันนาฬิกาพวก Casio เนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะนาฬิกาพวกนี้มันมันจะทำแบบ Japan Movement คือเครื่องเนี่ยทำในประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนการประกอบเนี่ยจะเป็นไทยแลนด์นะครับก็สามารถเชื่อมั่นในคุณภาพได้นะครับโอเคมาดูด้านข้างกันให้ดูด้านข้างแบบนี้นี่ให้ดูความความสวยงาม นี่คือปุ่มด้านข้างนะครับที่มีการออกแบบมาใหม่ปุ่มขวาบนตรงนี้ที่เป็นปุ่มไฟเนี่ยก็มีการออกแบบใหม่เช่นกันซึ่งซึ่งมันมีความสวยงามเห็นไหมสวยงามมากเท่มากๆเลยนะครับส่วนปุ่มอื่นๆมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆจะมีการทำขึ้นมาให้เหมาะกับนิ้วเราเวลาที่เรากดลงไปแบบนี้อ่านี่คือการกดลงไปแบบนี้นะครับเห็นไหมกดก็ง่ายเหมือนกันนะครับโอเคไหนๆก็กดให้ดูแล้วผมขอให้เพื่อนๆดูฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิการุ่นนี้ก่อนแล้วกันนะกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่ในส่วนของ World Time นาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึงสามสิบแปดโซนเวลานะครับกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง Stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อร้อยวินาที รุ่นนี้นะครับมี ที เอ็ม อาร์ คือ Timer การนับเวลาถอยหลังสามารถนับเวลาถอยหลังได้ แล้วก็ alarm ครับนาฬิการุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้มากถึงห้าครั้งด้วยกันนะครับอ่าผมขอทำให้ดูดีกว่ากดปุ่มขวาล่างตรงนี้นี่ตั้งปลุกที่สองตั้งปลุกที่สามตั้งปลุกครั้งที่สี่ตั้งปลุกครั้งที่ห้านะครับแล้วก็ เอส ไอ จี ครับคือการเตือนทุกๆต้นชั่วโมงนั่นเองพอครบหนึ่งชั่วโมงมันก็จะเตือนขึ้นมาติ๊ดๆนั่นเองนะครับอ้าวอีกอันนึงขอกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้เพื่อนๆนี่คือการเทสเสียงการตั้งปลุกของนาฬิการุ่นนี้นะ เสียงมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ อ่านี่คือเสียงการตั้งปลุกของนาฬิการุ่นนี้นะครับเอาละคราวนี้ กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งคราวนี้มาดูในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือดีกว่าว่ารุ่นนี้เชื่อมต่อแล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมขอให้สรุปให้แบบง่ายๆเลยนะพอนาฬิการุ่นนี้มีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือมันทำให้เราสามารถตั้งค่าได้ง่ายแล้วก็สามารถค้นหาโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนาฬิกานะครับสามารถกดที่ปุ่มนาฬิกาค้างไว้นะครับประมาณเอ่อประมาณแปดวินาทีนะครับมันจะขึ้นคำว่า connect นะครับมันจะ connect ส่งสัญญาณไปที่โทรศัพท์มือถือในระยะสองเมตรทำให้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยมีเสียงดังขึ้นมานั่นเองเอาละมาดูที่โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวผม test ให้ดูด้วยก่อนอื่นให้ดูฟังก์ชันพื้นฐานก่อนเลยอ่านี่นี่นี่พอมันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือมันจะเป็นแบบนี้ตอนนี้ผมยังไม่ connect ทีนะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันสามารถตั้งค่าในส่วนของการตั้งปลุกได้อ่าในการตั้งปลุกอ่ะมันบอกให้ connect เอาละ connect ให้ดูเลยดีกว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพชัดนะโอเคดูเลยนะครับ อ่านาฬิกาอยู่นี่กดปุ่มซ้ายล่างค้างไว้แบบนี้นะครับ มันจะขึ้น connect แบบนี้ ซี เอ็น ซี ที นะครับมันก็จะทำการเชื่อมต่อกับในส่วนของนาฬิกาเอ่อมือถือทันทีเห็นไหม และการเชื่อมต่อเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคนะมันเชื่อมต่อได้ไม่ยากเหมือนกับนาฬิกา G-Shock รุ่นก่อนหน้านะครับเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆเห็นไหม นี่และสามารถตั้งปลุกได้เลย เราจะตั้งปลุกกี่โมงล่ะเราก็สามารถที่จะตั้งได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการดูเวลาโลกเราก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกัน นี่การดูเวลาโลกนะครับอ่ะกดปุ่มซ้ายข้างบนออกนะครับ นี่มี Phone Finder นะครับถ้าเรากดปุ่มนาฬิกาค้างไว้เนี่ยมันจะส่งเสียงดังขึ้นมาผมขอ test เสียงให้เพื่อนๆฟังนะมันจะเป็นเสียงแบบนี้เวลากดเข้าไป นะครับเวลาที่เราเรากดปุ่มที่นาฬิกาไว้นะครับมันจะส่งเสียงขึ้นมาแบบนี้เลยทำให้เรารู้ว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเราไปตั้งไว้ตรงไหนนั่นเองนะครับนี่มันสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้ง่ายมากเพื่อนๆดูสิ Phone set เอ่อ Watch setting นะครับกดให้ดูนะครับอ่ะ นี่ครับ Key Sound Light นะครับเพื่อนๆเข้าไปดู Light นิดนึงแสงคือนาฬิการุ่นนี้นะครับมันตั้งไฟได้สว่าง หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึง สาม วินาทีแต่รุ่นนี้จะไม่มีระบบ auto light หรือระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับ อ่ะขอกดออกก่อนเห็นไหมมันสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้ง่ายมากๆเมื่อกี้พูดถึงไฟค้างไว้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดไฟดูดีกว่ารุ่นนี้ถ้าเป็นไฟนะครับอ่ะมาดูกันไฟรุ่นนี้จะไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดขอย้ำนะไม่มีนะแล้วก็กดปุ่มขวาบนตรงนี้ เดี๋ยวก็ออกก่อนออกกดออกกันนะครับโอเคออกละไฟมันจะเป็นแบบนี้นะครับขออนุญาตปิดไฟครับถ้าปิดไฟแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่ครับพอกดกดไฟขึ้นไปแล้วนะมันจะสว่างทั่วทั้งหน้าปัดเลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะดูในส่วนของตัวเลขดิจิตอลเนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับในส่วนของเข็มเองก็ดูได้ง่ายเช่นกันนี่ครับ โอเคกลับมาดูที่นาฬิกากันต่อเป็นไงรุ่นนี้สวยไหมแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เรามาดูอันนี้กันดีกว่าในส่วนของราคากันบ้างดีกว่าว่านาฬิการุ่นนี้ปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับปัจจุบันนี้นะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับ GAB ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซี บี อาร์ เอส เนี่ยสีเขียวเออสีม่วงแบบนี้นะครับราคาเต็มมันจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วมันจะอยู่ในเรทประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ จนถึง สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองก็ถือว่าราคายังไม่แพงนะครับแล้วก็ยังเป็นนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งที่มีความสวยงามน่าเก็บมากๆผมขอแนะนำนาฬิการุ่นนี้ให้กับทุกคนได้รู้จักกันละกันนะครับโอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับผมจะมารีวิวนาฬิกา G-Shock รุ่นใหม่ล่าสุดครับบอกเลยว่ารุ่นนี้เด็ดมากๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับและเจอกันคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ